ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ดู วันนี้พบกับสีในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์สุดท้ายพี่มากก็รู้จนได้ ว่านางนาคเป็นผี แต่ก็เป็นซีนที่ดึงอารมณ์ให้สงสารนางนาคแบบจับใจสุดๆ และฉากเก็บมะนาวนี่ล่ะ ที่ทำให้พี่มากรู้ทุกสิ่ง แต่ฉากนี้ถือเป็นฉากที่หลายคนจดจำมายาวนานมากๆ สีเชื่อว่าทุกคนต้องเคยดูนางนาคมาทุกเวอร์ชันแน่นอน สีเลยอยากถามเหล่าซุปตาว่าถ้าพูดถึงละครนางนาคฉากไหนที่ทุกคนนึกถึงเป็นฉากแรกอันแน่ว่ามาแส
ภาพจำที่จะต้องมีก็คือต้องเป็นฉากนางนาคแบบยืดเก็บลูกมะนาวกับห้อยหัวอุ้มลูกสุดอันเนี้ยยังไงก็ต้องมี
ซีนเก็บมะนาว เฮ้ยทำไมมือเขายาวทำไมแขนเขาแบบยืดไปได้ แล้วมันก็เป็นภาพที่แบบติดตามมาตลอดแล้วเหมือนเป็นสิ่งที่เราแบบคาดหวังจากในทุกๆเวอร์ชันด้วยเออเราก็อยากจะเห็นฉากแบบนี้ด้วย
ฉากห้อยหัวเท่านั้นค่ะ ในตำนานของจริง เป็นฉากที่แบบเราต้องแช่เนอะต้องเล่นกายกรรมหนักมาก แล้วก็ผมนางนาคสวยจริงๆ ถือว่าเป็นภาพจำแล้วกันในฉากเรื่องของนางนาคค่ะ
เอาเหาใครๆก็พูดถึงฉากเก็บมะนาว เรียกว่าถ้าพูดถึงตำนานแม่นาคก็คงหนีไม่พ้นฉากเก็บมะนาวแน่นอนค่ะ แต่ว่าคืนนี้นั้น ฉากที่หลายคนตั้งตารออีกฉาก พี่มากจะกลัวนางนาคหรือจะยอมกลับไป รับรองความสนุกความหลอน มารอดูคืนนี้1 ทุ่มตรง แต่รายการที่ทุกคนต้องรวมตัดสินให้ได้ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือรายการ The Masterpiece เวทีบรรลือโลกรอบ final พบกับโชว์2ทีมสุดท้าย มาดามมดและสนยุค ผลการตัดสินจะมาจากคนดูทั่วประเทศ รักใครเชียร์ทีมไหนก็โหวตทีมนั้นนะจ๊ะ โหวตได้ไม่จำกัด 2 ช่องทาง ทั้ง SMS และ www.workpointvote.com ชอบผลงานหมูชยนพและมาดามมดในแบบ comedy fantasy พิมพ์ M1 ส่วนใครที่ชื่นชอบผลงานของปรัชญาปิ่นแก้วและสนยุค Action Drama Comedy พิมพ์ M2 ส่ง SMS มาที่เบอร์ 4806322 ครั้งละ 3 บาท เริ่มเปิดโหวตเวลา 4 ทุ่มจนถึงวันพุธที่ 1 มีนาคม เวลาประมาณ 21 นาฬิกา ปิดโหวตและประกาศผลท้ายรายการ ส่วนพรุ่งนี้จะไปบุกไปส่องอะไรที่ไหน รอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรง ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธกับละคร Workpoint ค่ะ